สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะครับผมแล้วก็โค้ชโนล่านะครับมีโปรแกรมที่จะเป็น LowImpact Cardio นะครับสำหรับใครที่กลัวมีอาการบาดเจ็บหัวเข่าหรือว่าไม่อยากกระโดดนะครับ เราสองคนก็เลยมีโปรแกรมมาให้ลองทำกันใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะทำแต่ละท่านะครับ สี่สิบห้า วินาที พัก สิบห้า วินาที ต่อเนื่องกันทุกท่าเลยนะครับ มีแค่ สี่ ท่าเท่านั้นเองนะครับ แล้วจากนั้นเนี่ยพัก หนึ่ง นาที แล้วก็วนทั้งหมด สี่ รอบด้วยกันนะครับ มาเริ่มท่าแรกกันเลยไหมคะ โอเคค่ะ ท่าแรกนะครับเป็นการทำ marching in place นะครับ เป็นการเดินอยู่กับที่นะครับ เราจะเดินอยู่กับที่ สี่สิบห้า วินาทีใช่ไหมเดินอยู่กับที่ สี่สิบห้า วินาที สังเกตดูนะครับว่าให้แขนและขาประสานกันนะครับ ถ้าค้างไว้แบบนี้จะได้ช่วงบนมากขึ้นนะครับ ให้แขนและขาประสานกันนะครับ สี่สิบห้า วินาทีนะครับ เดินอยู่กับที่ จ้ำอยู่กับที่นะครับ จ้ำอยู่กับที่ โอเคครับ ท่าต่อมาเราจะทำเป็น regression jumping jack นะคะคนเก่ง regression jumping jack ก็คือก้าวไปด้านข้างแล้วก็ยกแขนขึ้น ก้าวไปด้านข้างแล้วก็ยกแขนขึ้นแบบนี้นะครับ ทีละข้าง สลับ ขวาซ้าย สี่สิบห้า วินาที ตัวนิ่งๆ เกร็งแกนกลางไว้ สี่สิบห้า วินาที อันนี้เขาก็ยกค้างได้ช่วงบนมากขึ้นนะครับ โอเคครับ ท่าต่อมานะครับ เราจะทำเป็น forward backward step นะครับ ก็คือการก้าวไปข้างหน้า แล้วก็ก้าวไปข้างหลัง เราจะก้าวไปข้างหน้า ถอยมาข้างหลัง ก้าวไปข้างหน้า ถอยมาข้างหลัง ก้าวไปข้างหน้า ถอยมาข้างหลัง สลับ สลับ สี่สิบห้า วินาทีเหมือนกัน เหมือนเราจะเดิน เดินไป เอ๊ะ ลังเล เดินกลับดีกว่า เอ๊ะ เดินกลับดีกว่า ใช่ไหมคะ เดิน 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 ยังเป็น LowImpact อยู่นะครับ โอเคครับ อันนี้เขาจะไป Highimpact แล้ว โอเคค่ะ และท่าสุดท้ายนะครับ เราจะทำเป็น lateral step ไปด้านข้าง โอเค lateral step โอเค นะครับ ไปด้านข้าง ไปด้านข้าง lateral step นะครับ นี่ ไปด้านข้างแบบนี้ค่ะ สี่สิบห้า วินาทีเหมือนกัน ซ้ายขวา ซ้ายขวา นะครับ โอเค พอครบแล้วนะครับ อย่าลืมว่าทำทุกท่าต่อเนื่องกัน สี่สิบห้า วิ พัก สิบห้า วิ แล้วต่อท่าต่อๆไปเลย จากนั้นแล้วพัก หนึ่ง นาที วนทั้งหมด สี่ รอบนะครับ แต่ถ้าใครรู้สึกว่ายังไม่เหนื่อยนะครับ โค้ชโนล่ามีเซอร์ไพรส์นั่นก็คือการทำ pogo jump นะครับ เราจะจัมป์อยู่กับที่แบบนี้ สามสิบ วินาที อันนี้เขาถนัดครับ สามสิบ วินาทีมันก็จะเป็น high impact ขึ้นมา สามสิบ วินาทีนะครับ เป็น finisher โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณคุณผู้ชมมาก ๆ เลยนะครับ ที่ติดตามเราสองคน ขอบคุณค่ะ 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 Good job baby.